กับสบายดีพี่น้องสบายดียามสัก ยามแรงพี่น้องเอ้ยพบพอกับคือเก่าพี่น้อง กับซ่องบ่าวภูไทพี่น้องมื้อนี้ก็ บรรยากาศใกล้สิหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสีงามๆเลยพี่น้องเอ้ยธรรมชาติบ้านเฮา สีงามๆเขาก็กำลังสิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง กำลังสิเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ยของปลาบูดออกแม่นของเฮาแล้วพี่น้อง โอ้ลูกชายก็ช่องกล้องแท้ไอ้โชค เบิ่งกล้องนำพออีก อุ้มลูกชายอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ เสื้อการ์ตูนเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดหยังไปเบิ่งนำกันพี่น้อง จะมีเมนูหยัง ไห้อยู่เสื้อการ์ตูนก็ไห้อยู่ผู้เดียว ผ้า ผ้าถึงมือพี่น้องเอ้ยมือขาดครึ่ง
เราเป็น
อ๋อต้องมีผักยังเฮ็ดหยังบัดนี้ผัก
โอ้ เป็นนี้ด้วย
ผักเฮาพี่น้อง อ่อมหอยบ่นี่ปลาตะหอยบักหลายนี่
บ่ได้ออมห้อยพี่น้องแต่ว่าออมคือกันทางบ่ออมห้อย
เอางมมา เอาสิอ่อมกบพี่น้องนี่
กับสวัสดีพี่น้อง
กบเฮา ไปทาง ทางทางหน้าเมื่อวานนี่พี่น้องได้มา
ทางป่าพี่น้องเอ้ย
ได้สองตัว
ได้อบมานำพี่น้องเอ้ย
แต่กบน้อยสองตัวพี่น้อง ใส่หมกบวบบักหลายนึง
ใส่บวบหน่วยหนึงกบเขาก็ลงแล้วบวบเขาลงแล้วพี่น้องเอ้ยปลาแดกมาซักกระตุนก็ใส่แล้ว เพิ่นมาบ่ทันเพิ่นข้าเอาลูก
เหลือแต่ผักพี่น้องออมผัก
ใส่ผักพี่น้องเอ้ย ผักยังบ่ทันได้ใส่เป็นนัวอยู่
เมนูง่ายๆเมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะกินแบบนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้อง อยู่แบบ
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
อยู่
ชีวิตแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย สามีเขาก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ย เขาอาจสิบ่เลิศรู้เพื่อชีวิตครอบครัวหลายๆครอบครัวเนาะ
เฮาสิลำบากอยู่พี่น้อง
ลำบากมากมาย
ลำบากทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกเขาก็มีใช้น้ำกันไปเลยลูกพี่น้องเอ้ย
ลำบากหลายอย่างพี่น้องขาดเคินหลายอย่างเฮานะ แต่ก็สู้ต่อไป
ทุกอย่างเลยแหละ
ใส่ข้าวเบื่อเรื่องพี่น้อง
บัวหลายอย่างทุกอย่างแหละขาดเคิน
ทุกอย่างเลย
แต่ห้ากระสู่
สู้ไปนะยังไม่ได้ อย่าเพิ่งสิ้นหวังเนาะทาง ลมหายใจมาท่านขาดหมดหมาย ยังไม่ได้ขาดหายใจ สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขาด
สู้ไม่ถอย
แต่ขาดหายใจเอ้ยยุงตี
ใช่ใช่
แม่นบ่มีบ่
มาเลยยุง
มาพี่เด้อลูกมาพี่ ยาจ้ะบ่เฮ็ด เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
พอดีถ้วยหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย ยังแต่พักอันนั้นเด้อพอท่านได้ไปเก็บ
ฟังนางตู
ใช่แล้ว อีตู
ฟังนางตูพี่น้อง
ยังแต่อีตูท่านได้ไปเอามาพี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาก็สิอัดไว้ปิดฝากรึบกับ ได้แล้วมาลูก
กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องอ่อมกบพี่น้อง ใส่หมักบวบพี่น้องใส่เห็ดบวกนะพี่น้อง ที่ห้อยเดือพี่น้องแก้วอาหารบ้านๆพี่น้อง แซ่บๆมากันได้อพี่น้องนอกบ้านพี่น้องแต่ไม่มีไผ่เลยพี่น้องเขาเอาไผ่มาใส่ เอาหลอดไผ่มาใส่พี่น้องเลยเห็นหุงปกติมันสิมืดได้คืออยู่ กินนอกบ้านมันเย็นพี่น้องเอ้ย นั่งเลยก็พี่น้องเอ้ยนั่งเลย น้องน้ำโซกนั่งเลยน้องน้ำโซก โอ้ยควันดิ
กวนดอก
อ่าตรง
ยุ่งนะครับเนาะ
ปวดยุ่งควันพี่น้องเอ้ย
เอาเตานมมันมาเด้อ มาอยู่ดอกขนาดนี้
ลูกชายกับบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
กินก้อนแล้วนะเฮ้ยผู้หนึงนะ กินก้อนแล้วเดี๋ยวต้องกินน้ำล้าง
อ๋อสิกินนี่ ไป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 แล้ว
กินแล้วก็บ่มีความสุขดอก ลูกกินบุ่มอยู่
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงกันก่อนนะพี่น้องเด้อ กินคนเดียวก่อนพี่น้องกินสองคนบ่ได้ดอกลูกไส้ให้ แม่นลูกไส้ลูกไส้สดโอ้ยควันรีบเอาดอก มันถือในข่อยมันบ่เห็นหุงมันเห็นหุงอยู่
เห็นหั่นแหละ
ควันโพดแค่บ่เห็นหุงเลยนะมั่วจ้ะ เห็นอยู่บ่
กินท่ามกลางควันอาหาร
กินอยู่บ่หอย หอยเดือพี่น้อง สองหัวหอยเดือก่ะ กินคนเดียวพี่น้อง นั่งกับบ่ถนัดปานใด มันเห็นอยู่
พี่เจ้าก็มานั่งแจนี่ติ
มันเห็นอยู่เนี่ย
เห็น ใช่สิบ่เห็นเออเห็นเบิดนั่นละ
เห็นน่ากินแหละ
มานั่งแจนี่ปิ้นเขาทางในหนานะ มันจังแจ้ง
นี่
อืม
ไหนไหน นั่นนี่
เออนั่งมองคอยนั่งนั่นแหละ
แจ้งก่อน
แจ้ง
กินก่อนหมดก่อน มาพี่น้อง
หมดก็หมดเลย หมดก็หมดเรื่องสุกเนาะ ไม่ได้ซ้อสุกเนาะ อืม เพิ่งพ่อกินข้าวนะ
ตู้บ่อยากแจ้งเนาะ
จ้าจ้าจ้า แจ้งอะไรไม่ได้สิบ่แจ้ง กลางคืนก็แจ้งแล้วสำนี่ละ สุกเนาะ สิเอาแจ้งกว่านี้บ่ได้ดอก มันยามค่ำ จัดเจอจัดเจอ จัดเจอ
เป็นเนาะ
จัดเจอ ขนาดอูดปานนี้ยัง ยุงควันควันไปนี่ก็ยังยุง
เรากินยืน นอกบ้านพี่น้องเอ้ยยุงลาย
ปลามันหก หกน้ำเครื่องปลูกพี่น้องบ่ได้หกหยังดอก
บ่ละป่ามันบ่มีป่าหรอกพี่น้อง
หกเครื่องปลูก ไร้สาระ กินโลดเด้อหลายๆเลยเด้อ
ไปน้อง
บ่ต้องจงหลาย น้อยนึง ไม่หิว
บ่บอกก็ได้นะพี่น้องหิวข้าวอยู่ เพิ่นเอาชุดเอาแล้ว อืมยุงลายเลย
ยามพ้น ยามพ้นยามพ้นยามพ้น น้ำพ้นน้ำพ้นนะนุ่งลายมันน่ะ มาห้ามจากนอนบ่กันไป มาลูก
มึงพอยัง มึงพอยังมั้ง เนาะ ปลาเถอะ กลางคืนก็มีกลางวันเนาะ กลางคืนก็มีฝูงบินตามพี่น้องเอ้ย
จะหอยอู้ด้วย
บ่ บ่ได้หอยอู่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ยังอยากนอนหรือบ่
ตุ๊ดจักคืออยากนอน เป็นไม่มวนคือสีอยากนอนนะเนาะ อ่ะมันเป็นไม่มวนคือสีอยากนอนนี่แล้ว ตึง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 มาติตึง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 มาติตึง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 นอนเว้นน้อยเดียวมื้อนี้นะ
บ่ อืม
อ่า ห้องห้องห้องสิพอดู พอกินข้าวห้องพอดู แซ่บบ่พอเอ้ย พอแซ่บบ่พอเอ้ย
แจ้งแล้วจนบ่ปากเลย
เอ้ย จักอีหยังโตนะโซ หืมหืม น่าจะเป็นวัน ติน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  ติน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 
มาไหมเอา อิ่มไหม ฮะ
มาเอาลูกเจ้า มาเอาลูกชายหลาคำแพงของเจ้า ลูกหลาคำแพงของเจ้า
เปลี่ยนกันพี่น้องไหม เจ้าสูนต่อมั้ย
ไปล้างมือ
จะมากิน
แปดไป สบายดีพี่น้องน้องน้ำสอบก็สิกินข้าวได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ กินข้าวได้พี่น้องเอ้ย ว้ายลูกชายก่อย
โอ้แจ้งโพดเนี่ย ไปแล้วพี่น้องคลิปหนึ่งจะลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องสำบายดี
บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายจบบ๊ายบายลูก
โอ้ยอีกแล้ว.